รู้จักค่ะนมไทยเดนมาร์กกินตั้งแต่เด็กค่ะนมวัวแดงนี่ต้องบอกว่าโตมาด้วยนมไทยเดนมาร์กเลยตอนเด็กๆจะชอบกินรสหวานที่สุดนมรสหวาน ตอนเด็กๆอ่ะเราก็จะกินนมอยู่แล้วเนาะวันละแบบ สามสี่ กล่องแต่พอโตมาก็จะมีช่วงหนึ่งที่หยุดดื่มนมไป แล้วก็พอหันมาออกกำลังกายหนักเหมือนกับวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเล่นโยคะว่ายน้ำอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออบางทีก่อนจะออกกำลังกายเฮ้ยจะกินอะไรรองท้องดีก็จะคิดถึงการดื่มนมแล้วก็ถ้าคิดถึงนมก็จะพุ่งไปที่นมไทยเดนมาร์กก่อนก็จะกินก่อนออกกำลังกายเพราะรู้สึกว่าเป็นการรองท้องกินก่อนสักประมาณสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆตอนเด็กๆก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าพอโตมาก็รู้ว่านมไทยเดนมาร์กเนี่ยเป็นอาชีพพระราชทานที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเหมือนสอนให้พวกเราคนไทยที่ทำอาชีพเกษตรกรเนี่ยหันมาทำฟาร์มโคนมชาวนาชาวไร่ก็จะได้มีรายได้ที่ดีขึ้นไม่ต้องเหมือนกับทำไร่เลื่อนลอยรู้สึกว้าวมากเหมือนกันคือตอนเด็กเราก็ไม่รู้หรอกเรารู้แต่ว่ากินนมวัวแดงอันนี้กินแล้วจะสูงสุขภาพจะแข็งแรงกินแล้วจะฉลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโตมารู้ว่าเป็นการได้ช่วยเกษตรกรก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในวิสัยทัศน์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เหมือนกับเห็นอนาคตอันยาวไกลที่ทำให้พวกเรามีอาชีพที่ดีมั่นคงแล้วก็จะได้อยู่อย่างพอเพียงตามเจตนารมณ์ของท่านนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะเราต้องใช้ชีวิตในแบบ New Normal ใช้ชีวิตอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงก็คือต้องดูแลตัวเองทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องหานมดีๆนะคะที่คุณภาพดีๆเนี่ยแบบง่ายๆดื่มได้ทุกวันก็คือดื่มนมไทยเดนมาร์กนะคะได้ทั้งในเรื่องของแคลเซียมบำรุงกระดูกแล้วก็ไว้ใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยสะอาดได้มาตรฐานก็ต้องเป็นนมวัวแดงนะคะนมไทยเดนมาร์กค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราดื่มนมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นบางทีเราออกไปเจอลมเจอฝนอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะเหมือนมีภูมิป้องกันเอาไว้ช่วงที่ผ่านมาเนาะก็เห็นว่าพวกเราคนไทยเนาะรักกันสามัคคีกันถ้าเรารักกันสามัคคีกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแบบนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้แน่นอนอย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะ